โซเชียลเดือด คนแซะแพทริเซีย ไฮโซโน้ต จัดปาร์ตี้เฉลยเพศลูก เป็นว่าที่คุณพ่อคุณแม่ที่น่ารักและอบอุ่นมากๆ ระหว่างไฮโซโน้ตวิเศษรังษีสิงห์พิพัฒน์และแพทริเซียกู๊ดที่ไม่กี่วันก่อนทั้งคู่ได้จัดปาร์ตี้เฉลยเพศลูกคนแรกแล้ว และก็ได้ลูกสาวค่ะท่ามกลางเพื่อนพี่น้องและครอบครัวมาร่วมแสดงความยินดีกับทั้งคู่ ท่ามกลางหลายคนแสดงความยินดีก็พบว่ามีชาวเน็ตบางส่วนแสดงความคิดเห็นแซะ ทั้งบอกว่าแค่เพศลูกเขาจะทำให้มันยากทำไม เพศก็มีแค่หญิงกับชาย บ้างก็ตัดพ้อว่าคนมีตังอะเนอะ งานนี้ชาวเน็ตจำนวนมากก็อดใจไม่ไหวค่ะ ตอกกลับเดือดว่าใดๆคือเรื่องของเขานะคะ มันเป็นวัฒนธรรมยุคใหม่ของฝรั่งค่ะ เขาทำกันเยอะมาก เขาทำกันมานานแล้วด้วย งงคนที่ชอบมาตัดพ้อบอกว่ารวยเนาะ มีตังเนาะ ก็คือตัวเองไม่มี ทำไม่ได้ก็เลยไม่ยินดีกับคนอื่น หัดยินดีกับคนอื่นบ้าง อย่ามัวแต่คิดในมุมของตัวเอง อยู่แต่ในกะลา ถ้าไม่ได้เดือดร้อน จ่ายให้เขาก็ไม่ต้องสารแหน่ เป็นต้น
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ